ก็จะได้ทำการทดลองครับผม เทสน้ำก่อนครับผม ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงครึ่งครับผม ร้อยสิบเจ็ดโวลต์ครับตอนนี้ครับผม มาดูน้ำครับผม นี่ครับน้ำครับผม น้ำออกมาแรงสะใจครับผม พอดีคุณตาบอกว่าน้ำ น้ำดีครับผม ก็เลยหย่อนลงไปที่สามท่อนครับผมสิบสองเมตร ทดสอบดูสักสองชั่วโมงครับผมถ้าน้ำไม่ขาดครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม น้ำพุ่งครับผม อาจจะมีทรายขึ้นมาบ้างครับผมบ่อใหม่ครับผม ขุดครั้งแรกครับผม ครับ แรงน้ำครับผม พุ่งไกลมากครับผม ตอนนี้แดดยังไม่แรงเท่าไหร่ครับผม แดดยังไม่แรงเท่าไหร่ครับผม